อ่าก็สวัสดีครับวันนี้นะครับเรามาดูในส่วนของตัวการ Upload ข้อมูลจากตัว เอฟ เอ็กซ์ นะครับ GX work สอง นะครับมายังตัว พี แอล ซี Module สอง เอ็น สองศูนย์ เอ็ม อาร์ นะครับตัวนี้เป็น พี แอล ซี จากจีนนะครับราคาถูกแล้วก็ใช้งานค่อนข้างจะง่ายนะครับพอร์ตที่เราใช้ในการโหลดเนี่ยจะเป็นพอร์ตตัว ยู เอส บี นะครับตัว เอ สองสอง พอร์ตนี้นะครับที่หาซื้อตามได้ หาซื้อได้ทั่วไปนะครับแล้วก็ เมื่อมาดูในตัวโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับผมใช้ตัว GX work สอง นะครับ ก่อนที่จะเปิด GX work สอง ออกมาเนี่ยนะครับเข้าไปที่คลิกขวาที่ My Com นะครับเข้าไปที่ Manage นะครับแล้วก็เข้าไปที่ Device Manager นะครับ แล้วก็ไปดู COM port นะครับที่เราตั้งไว้นะครับที่เราลง driver ไว้นะครับ ตัวนี้จะเป็น ยู เอส บี Serial Port คอม สาม นะครับเมื่อเราทราบไว้เนี่ยว่า เป็น ยู เอส บี Serial Port คอม สาม นะครับแล้วก็เข้าไปที่ตัว GX work สอง นะครับแล้วก็ ถ้าในกรณีที่ว่าเรา new project ขึ้นมาใหม่นะครับผมขออนุญาตนะครับ อ่า new โปรแกรมขึ้นมาใหม่นะครับ ปุ๊บเนี่ยถ้าเราเลือกไฟล์เริ่มต้นนะครับก็ ตัวซีรีส์มันนะครับก็จะเป็น เอฟ เอ็กซ์ ซี พี ยู นะครับแล้วก็ type นะครับเป็น เอฟ เอ็กซ์ สอง เอ็น อย่างนี้นะครับแล้วก็ Simple Project ครับแล้วก็กดโอเคได้เลยครับ อ่าต่อมานะครับเข้าไปที่ Connection นะครับแล้วก็กด Connection ตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกเป็น ยู เอส บี Serial นะครับแล้วก็ คอม สาม ที่เราลง driver ไว้เมื่อกี้นะครับ คอม สาม ตรงนี้ก็คือ คอม สาม ตรงนี้ตัวเดียวกันนะครับแล้วก็เลือกเป็น อัตราความเร็วนะครับในการรับส่ง เก้าจุดหก เค นะครับก็กดโอเค เมื่อเราเสียบระหว่าง ยู เอส บี คอมพิวเตอร์กับ ตัว Serial Port ตรงนี้แล้วนะครับแล้วก็กดตัว Test Connection Test ตรงนี้นะครับ กดปุ๊บถ้าในกรณีที่ว่าถูกต้องเนี่ยมันต้องคิดขึ้นว่า successfully นะครับกดโอเคนะครับแล้วก็โอเคนี้ออกมานะครับ ต่อไปเนี่ยกลับไปที่ตัวโค้ดตรงนี้นะครับ เมื่อเราเขียนโค้ดเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็อย่าลืมครับเข้าไปที่ compile ครับแล้วก็ rebuild all นะครับ แล้วก็รอเขา compile สักครู่นะครับ จะเห็นได้ว่าในโค้ดตัวนี้เนี่ยผมตั้งโปรแกรมไว้คือ เอส ศูนย์ นะครับเมื่อเรากด เอ็กซ์ ศูนย์ ปุ๊บเนี่ย วาย ศูนย์ ทำงาน กด เอ็กซ์ สาม นะครับ วาย หนึ่ง ทำงานโอเคครับเมื่อเรา compile ผ่านแล้วเนี่ยผมเข้าไปที่ออนไลน์ครับแล้วก็ write to พี แอล ซี ครับ เสร็จแล้วก็ติ๊กนะครับผมเลือกส่วนของตัว main โปรแกรมอย่างเดียวนะครับแล้วก็กดในส่วนของ execute นะครับ แล้วก็กด yes ได้เลยครับ หลังจากที่เราโหลดโค้ดเสร็จแล้วนะครับ ก็กลับไปดูที่ พี แอล ซี ต่อนะครับ ก็อย่าลืมนะครับว่าตัว พี แอล ซี นะครับจะมีตัวสวิตช์นะครับเลื่อนสำหรับ run แล้วก็ stop นะครับ อ่าตรงนี้นะครับผมต่อไว้กับตัวสวิตช์นะครับแล้วก็ต่อไว้กับตัวเซนเซอร์อินฟราเรดนะครับ ให้ดูผลลัพธ์นะครับ กดสวิตช์นะครับ on นะครับปล่อย off ครับกด on ปล่อย off นะครับแล้วก็เซนเซอร์อินฟราเรดนะครับ นะครับ ครับผมก็คลิปนี้เป็นตัวอย่างง่ายๆนะครับผมขอบคุณมากครับ